เจยหูบอ เงินส่วนนี้นั่นน่ะมันเป็นมูลมั่ง มันเป็นมูลมั่งของพ่อ ที่ให้เฮานั่นไปถามไปไทยเอา เงินเสียกลับบ้านไป พ่อเราสิว่าจังใด ระหว่างเฮาสองคนสิได้อยู่เฮือนอยู่ซัดนะเพิ่นอยู่ตีปะเจย
ที่ อย่าเว้าเล่นกับกูเด้อ กูเนี่ยบริสุทธิ์ใจได้ขนาดศีลขนาดศีลกูยังเป็นใจให้กูเลย กูว่าท่านแก่มันแก่เองเลย อีหลีบ่ที่
ผู้ใดรู้คือว่าสั่งเหตุแบบนี้
แล้วเฮาเสียจังได
เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จากใดปะเจย
แต่ว่าป้าว่านี่แล้วกูก็อุกอังทางเทศอยู่นี่ล่ะเฮาก็อยู่นี่ดีๆแล้วหลงเสือกไปหน่อยเนืองตื่นขึ้นมากอ่ะ บ่เห็นนี่แล้วก็จักเสีย
โอ้ยนายหลายเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนายหลายเด้ส่วนว่าจันที ทาง โอ้ยส่วนว่าจันดอที เท้า โอ้หัวใจ แท้โน แม่ โอ้ยเดนองเป็นอย่างโนสร้างมาบีโนเรื่องแย่ให้ทางเท้า เป็นทุกข์ใจ พี่น้องเอ๋ยเหตุจังใดโนฝ่ายทาง โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเหตุจังใดโนฝ่ายเท้า เงิน ข้าเราโนหายไปพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเดนอผู้ใดโน ใจดำก็สร้างทำลง ได้ โอ้ยป้าเฮาเอ๋ยคิดหลายเด้ ยามสิกลับดอกเบือบ้าน ป้าเจ้ย คือบ่ออกความคิดความเห็นหาซอยกันแน่ป้า
สุดจุดปุดมาเป็นโจกโคก
โอ้ยคิดหลายเด้ ยามสิกลับเมื่อบานทางบิดา สิหายดา สิหายดา
เอาก็ไปบอกความจริงหั้นแหล้วหล่ะเอ้ย
โอ้ยเดนอ โอ้ยเปล่าเอ้ยครอบครัวทุกข์นออยากให้อาศัยสนพ่อผู้เดียว
เอาก็ไปบอกความจริงสู่เพิ่นฟังละ ละบ่าว
โอ้ยพี่น้องเอ๋ย บาดนี้นอสาตาสาย มันหากถึงปองเลียว โอ้ยสาตาสาย มันหากถึงนอปองเลียว เวรนำเกี่ยวบ่ไปใสพี่น้องเอ๋ย
ถูก